มาเกมเท่าไหร่แล้วผมไม่จำไม่ได้ผมสองม่วงอะครับผมถนัดที่สุดแล้ว run 2 damage 2ใช่ปะไอสัตว์แม่งมั่วจัดละมั่วผมไม่รู้นะว่า damage มันคืออะไรว่า stack มันคืออะไรมันเพิ่มอะไรผมจำไม่ได้ reload หรือเปล่าวะ run 2 reload 1ประมาณนี้ปะเป้งโอ้ยไม่โดนเฮ้ยดันมา แสงสีฟ้าแสงสีแดงออกมาตรงไหนมาดิมาดิมาดิไอ้นักบอลเฮ้ยเจอนักบอลเจอนักบอลเป็นไงล่ะไอสัตว์แม่งสะดุ้งเลยดิ โดนกูกดหัวอย่างเงี้ยครับ เย่ เย่เย่ ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ผมแม่งชิวละเกมเนี้ยมันน่าจะไม่โอ้ยน่าจะตึงอยู่น่าจะตึงฝีมืออยู่ มันทำให้ผมไม่เก่งมันทำให้ผมเก่งขึ้นไปภายในตัวผมเลยเป็นไงเป็นไงกระโดดยิงหัวครับใครแม่งโหดเท่ากูอีกวะ ไม่โผล่มาจากไหนเป้งโอ้มัน แล้วเมื่อกี้มันไม่น่าพลาดเจ็บหนาเจ็บหนาเจ็บหนาทะลุฟอยหรือเปล่าเราอ่ะเป็นไงโอ้ยแม่งกูไม่กล้า หรือว่าให้โอกาสมันก่อน อ้าวไม่พันยาหรอไม่พันยาหรอครับเป็นไงหัวแตกมาแต่ฟักเกอร์ไม่มีเหลือนะครับทุกคนเมื่อกี้ คือผมไม่ได้ยิงตัวนะครับทุกคนผมยิงเตียวหัวนะครับอย่าไปบอกใครเลยนี่ว่าผมโหด <laughs> เรียกมาเถอะครับปืนไหนผมเอาทุกคนได้หมดนะครับปืนไหนโอ้ลูซี่กับ M590 ผมนี่ไม่รู้ชื่อปืนนะเนี่ยคือผมแม่งปืนระเบิดปืนระเบิดตลอดเลยนี่ จริงๆมันชื่อ M590 นะครับทุกคนบอกแค่นี้แหละจริงๆกูไม่รู้ที่อะไรหรอก มาเอ้ยเอ้ย ว่าอยู่ได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยแม่งเจ็บนะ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 ชอบเหรอครับชอบเหรอครับชอบอย่างเงี้ยเอ้าไม่โดนเฮ้ย เป้ง ผมไม่น่าไปกดดันมันเลยเมื่อกี้แม่งมันน่าจะลนอ่ะมันน่าจะกลัวผมเลยนี่ผมจะไม่แพ้กูจะไม่แพ้เป็นไงเจ็บต่อเจ็บ เจ็บละเจ็บละเจ็บละไอสัตว์ไอสัตว์แม่งยิงไม่เห็นกูแม่งยิงกูเฉยเลย กูแม่งท้อว่ะกูท้อกับทุกอย่างเลยตอนเนี้ย ผมก็ต้องมาทำคลิปเหมือนเดิมผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ผมอาจจะเศร้าก็ได้ว่าผมไปทำคลิปนี้นี่เข้าหัวไปที่3ยังไงผมก็จะทำคลิปอะครับต่อให้ผมแบบป่วยผมก็จะทำที่อะไรสัตว์นอนอยู่วะ ยอนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามผมด้วยดูผมด้วยเป็นไงผมตั้งใจทำคลิปนะเอ้ย เห็นป้าพวกมึงอะมัวให้แต่กูพูดที่อะไรวะไอสัตว์กูไม่มี แบบกำลังใจจดจ่อในเกมเลยเห็นปะคือผมแม่งตายเลยเห็นปะ มันน่าจะตบ 4-0 แล้วผมว่านะไอ้เหี้ยแต่มันแม่งพลาดเว้ยทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษที่อะไรความผิดอยู่ที่พวกมึง ยอๆครับทุกคนเหี้ยแม่งกูแรงเกินไปแล้ว ผมจะแบบ พูดแบบเบาๆนะครับผมนิ่มๆนะครับมาดิครับ UMP ไอเสื้อขาวมาสิครับ ต่อให้เองจะโตมาจากไหนเองก็โดนพี่ยิงหัวเหมือนเดิมกูอะแม่งยิงเตียวหัวเป็นไงโอ้ไอสัตว์แม่งยิงหัวกูละไอสัตว์แม่ง เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นครับจุกหลบกูออก เย็นไม่ได้ไรสัตว์กูต้องบันแล้วกูต้องบันละกูต้องบัน ไอสัตว์แม่งสามศพกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอสัตว์เดี๋ยวกูโทรไปแม่งแล้วนี่กูจะโทรหา GM แล้วก็เอาเบอร์ที่มึง ผูกกับบัญชีของมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอสัตว์เดี๋ยวกูรู้บ้านมึงแน่เพราะกูเป็นลูก GM เว้ย มั่วอะไรสัตว์มันกูมั่วเลย ยังแม่งสามศพกูได้เอ้านั่นเป็นไงไอสัตว์เป็นไงมึงสามศพกูเองนะ มึงจะเอาโอ้ย สัตว์มึงยิงไม่ออก โอ้น้ำลายยังไม่ยิงไม่ออก เฮ้ยกูท้อเด้สัว ไอ้ยิงไม่ออกได้ไงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูในชีวิตจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือในเกมผมก็สามารถ หยอกครับผมพูดเล่นครับผมก็แค่ทำให้มันสนุก ผมแค่อยากจะพัฒนาตัวเองอะ อย่าไปบอกใครนะว่าผมโปรทุกคนไม่งั้น GM แม่งจะแบนผมแน่นอนจริงๆผมไม่ได้โปรนะครับจริงๆผมโหดแค่นั้นแหละเดี๋ยว GM รู้แม่ง GM แม่งจะแบนผมทุกคน ไอ้ซ่าเป็นไงล่ะดิเซิร์ตกูถึงกับทะลึ่งไอ้เหี้ยแม่งงงไปดิ กูให้เม็ดเดียวอีกไอ้สัตว์ไอ้เมื่อกี้น่าจะฟุกจริง ยิงโดนไม่ได้โม้ด้วยครับเมื่อตะกี้ไอ้สัตว์กูน่าจะโม้แหละไอ้เหี้ย ผมก็ ไอ้เหี้ยแม่งติดกล่องได้ไงวะผมมันนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเบอร์10ไอ้เหี้ยมัน ไม่มีทางนะผมต้องแบบเอาจริงสักอันละ ผมจะปล่อยให้มันแบบมันแยก มาแย่งเบอร์10ได้ไงในเมื่อเบอร์10ของผมมันเป็นของผมมันไม่ใช่ของมึงเกมนี้ก็คือเกมที่จะวัดนะครับผมจะไม่ดันนะครับ ผมจะแบบตั้งใจในการเล่นนะครับถ้าคือแพ้ผมจบผมจะจบทุกอย่างผมจะไปเล่นเกมผมจะไปเล่นเหี้ยอะไรทั้งนั้น ผมจะจบชีวิตตัวเองเลย มาดิกูพูดจริงนะ นี่ไอสัตว์เพราะกูไม่แพ้หรอก ไอ้โง่ไอสัตว์แม่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งโดนจัด อ้าว กูแพ้เหรอวะ เฮ้ย จริงๆผมไม่ได้พูดนะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับผมไม่ได้พูดนะครับผม
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast.